สวัสดีครับผมวันนี้นะครับ PDU นะครับจะมาบอกปัญหานะครับในตัวของเจ้า iPhone 12 Pro Max นะครับในการใช้งาน Line Application นะครับผมถ่ายวิดีโอเรียบร้อยเสร็จแล้ว ผมจะส่งวิดีโอไปให้อีกคนคนหนึ่งหรือเพื่อนๆเราดูนะครับ แต่มันจะเป็นสีซีดออกมาครับผมคือประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ สักครู่นะครับ สมมติผมถ่ายวิดีโอนะครับ นี่ครับ ดูในรูปนะผมถ่ายวิดีโอนะครับ ผมจะถ่ายวิดีโอให้ดูครับ อันนี้คือผมถ่ายวิดีโอนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการส่งวิดีโอไปให้เพื่อนใน LINE สักหนึ่งคนนะครับ สักครู่นะครับ เข้าแอปพลิเคชัน Line นี่นะครับ ผมจะส่งวิดีโอไปให้เพื่อนนะครับใน LINE นะครับ ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงครับ ผมเลือกไฟล์วิดีโอที่ผมถ่ายมาเมื่อกี้นะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ เดี๋ยวผมเลือกไฟล์วิดีโอนะครับ สมมติผมเลือกไฟล์วิดีโอนี้นะครับ ที่ผมถ่ายนะครับ นี่ครับ ผมกดเลือกครับ นี่ครับ สีมันจะออกเป็นซีดๆเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ สีออกเป็นซีดๆเลยครับผม มันจะไม่ออกเป็นสีปกตินะครับ ตามที่เราถ่ายนะครับผม นี่ครับ เปิด Wi-Fi ก่อนนะครับ
ถ่ายวิดีโอให้ดูครับ
นี่ครับ สีมันซีดครับผม เดี๋ยวผมจะส่งอีกอันนึงนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ไฟล์มันปรับให้เป็นสีซีดเลยครับผม ปัญหานี้นะครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าแก้ยังไงนะครับผม มันน่าจะเป็นที่ HDR 10 ของเจ้าตัวนี้ หรือการถ่ายแบบ Adobe Atmos หรืออะไรสักอย่างนั่นแหละครับ แต่เดี๋ยวถ้ามีวิธีการแก้ปัญหาผมจะมาสอนนะครับผม แต่ตอนนี้ผมยังไม่ทราบถึงปัญหาเหมือนกัน แต่ในพวก iPhone 11 Pro Max 11 หรือรุ่นต่างๆนะครับของ iPhone ก็ส่งวิดีโอได้ปกติครับ แต่ในกรณีนี้คือของเจ้า iPhone 11 Pro 12 Pro Max ครับ มันส่งไฟล์เป็นภาพสีซีดขึ้นมาเลยครับผมนะครับปัญหา เดี๋ยวผมลองเปิดใน iPad ดูนะครับ ว่าจะเป็นเหมือนกันไหม นี่ครับ ส่งให้คนอื่นก็เหมือนกันครับผม ใน LINE ก็เหมือนกันครับ สีก็ซีดเหมือนกันครับ แสดงว่าไฟล์มันเป็นไฟล์จากต้นฉบับตัวนี้นะครับ เลยทำให้สีซีดครับผม
เดี๋ยวผมทำการ
ผมก็ไม่ทราบเท่าไหร่นะครับ นี่คือปัญหาหนึ่งนะครับของทาง iPhone 12 Pro Max กับแอปพลิเคชัน Line ผมจึงมาแนะนำให้ดูเฉยๆครับว่ามันเป็นปัญหานะครับสำหรับวันนี้นะครับผมพีรีวิวขอขอบคุณนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ